สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วนะคะหมอแก้วแม่นชัวร์วันนี้เป็นวันที่ 9 พฤษภาคม 2563 นะคะถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งเมื่อเช้าไม่ได้ตื่นมาใส่บาตรนะ <laughs> แต่ว่าได้ทำบุญโอนเงินช่วยน้องคนหนึ่งนะคะที่น้องเขาประสบ เขาเรียกนะจมน้ำแล้วกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเพราะลงไปช่วยเพื่อนคุณแม่เขาเสียอยู่คุณยายทำขนมเทียนขาย นะคะเมื่อเช้าก็เลยร่วมบุญตรงนั้นไปใครที่สั่งคอนเฟกหรือสั่งขนมก็คือแก้วก็โอนช่วยไปไม่ได้เยอะหรอกพอดีเงินมีเท่าไหร่เราก็จะโอนเท่าที่เป็นเศษเนาะแล้วก็เมื่อเช้าก็ทำบุญลงศพออนไลน์ไปถ้าใครอยากจะรู้ว่าไอ้น้องที่ป่วยเนี่ยเลขที่อะไรบัญชียังไงไปดูที่ Facebook ส่วนตัวแก้วได้เลยนะคะ search หมอแก้วแม่นชัวร์ภัตติมาพยากรณ์ได้เลยจะเจอขึ้นรายละเอียดแก้วแชร์ไว้ให้แล้วก็ร่วมบุญกันเยอะๆนะคะอนุโมทนาบุญล่วงหน้าค่ะสำหรับคนที่คิดจะทำหรือทำไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้นะคะช่องนี้กดให้ด้วยนะกดให้เขาด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนนะคะยิ่งดูกันถูกใจเยอะๆแก้วก็ได้เป็นกำลังใจได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่ายิ้มเยอะๆนะเพราะอากาศมันร้อนแล้วตอนนี้แต่ละคนก็หงุดหงิดงุนง่านแล้วก็มีคนป่วยด้วยเพราะอากาศมันแบบเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวบางคนอยู่ห้องแอร์แล้วอากาศมันแห้งบางคนร่างกายมันรับไม่ไหวมันฮีทมันก็เลยป่วยต้องดูแลสุขภาพดีๆตอนนี้โควิดมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นฉะนั้นคุณอย่าประมาทนะคะแล้วก็ถ้าจะดูดวงอ่ะแก้วก็ยังยินดีค่ะโทรมาที่เบอร์ 0636355512 มุมล่างขวานี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะโทรมาจองคิวกันด้วย <laughs> เพราะว่ายังดูดวงราคาปกติอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะเป็นการดูแบบทางโทรศัพท์แล้วก็ถ้าดูแบบเจอตัวอยู่ที่ 2,000 บาทมาที่บ้านแก้วก็ได้หรือจะนัดเจอข้างนอกเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ราคาโปรโมชั่น3คำถาม300ยังมีอยู่ก็ โทรกันเข้ามาถามรายละเอียดเลขาได้นะคะแล้วที่สำคัญ เมื่อวานใครถูกหวยบ้างเมื่อวานแก้วขึ้นกลุ่มไลน์เนาะเดี๋ยวก็จะขึ้นกลุ่มไลน์ลูกศิษย์เมื่อวานมันเหมือนมีผิดพลาดทางเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็แก้วเพิ่งเริ่มทำแล้วเลขดีหรือเลขอะไรเงี้ยบางทีคนมันเข้ามาทีหลังแล้วมันไม่ได้ขึ้นเลขให้เพราะว่ามันต้องเข้าตอนเช้าๆอ่ะมันยังส่งพอกลางคืนปุ๊บก็ไม่มีคนส่งแต่วันนี้ปรับให้ใหม่แล้ว นะคะก็จะบอกว่าในกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มลูกศิษย์แก้วก่อนแล้วเดี๋ยว เขาจะมีคนมีทีมงานอ่ะมีเลขา มีแอดมินช่วยดูแลไปแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นคลิป exclusive มีเลขสมมุติว่าเอาตรงๆไหมคนชอบเล่นหวยฮานอยหวยลาวหวยมาเลหวยรัสเซียหวยเยอรมันหวยอังกฤษเยอะมากที่สำคัญจับหยีกีก็เยอะ เดี๋ยวจะทำไว้ให้นะเดี๋ยวก็ไปดูกันในกลุ่มนะถ้าใครสนใจก็ add เข้าไปเดี๋ยวแกจะขึ้น เขาเรียกนะเดี๋ยวจะโปรโมทไว้ให้ว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปหรืออาจจะขึ้น QR ไว้ให้ว่า แอดเข้ากลุ่มอะไรยังไงแบบไหนอะค่ะไปดูกันได้เลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วที่สำคัญถ้าถูกหวยอย่าลืมส่งบุญต่อโดยการทำบุญแบ่งเงินจากการถูกหวยสัก 10% ไปทำบุญต่อนะ คือมันเหมือนกับเราถูกแล้วเราแบ่งปันเราจะได้ถูกต่อแล้วการเล่นหวยทุกครั้งแก้วก็จะพูดเสมอว่าการซื้อหวยคุณต้องยอมรับความเสี่ยงเพราะมันมีความเสี่ยง ซื้อแบบมีสติซื้อยังไงไม่ให้เดือดร้อนตัวเองนะคะเพราะลูกค้าแก้วหลายคนถูกหวยบ่อยแต่มันไม่ได้เยอะแต่เขาบอกว่าเขายอมรับความเสี่ยงได้วันละ50 บาทวันละ100แต่เขาเล่นบ่อยๆมันก็จะได้แบบคุ้มอะโดยเฉพาะจับหยีกีอะ อันนี้เริ่มมาบายมุกแล้วไม่ต้องฟังเยอะแค่รับรู้รับทราบแล้วก็ไปเลือกกันเอาเองขอให้ทุกคนโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะมา เรามาพูดถึงเรื่องหวยประจำวันมันเป็นหวยกว้างๆเนาะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวยมาเลเซียเป็นแค่ guideline ในกรณีการเล่นของแต่ละคนนะคะวันนี้เรามาเริ่มกันที่วันเสาร์วันเสาร์ได้ไพ่ เทพเสาร์ความเศร้าความกังวลความคิดมากนะคะวันนี้แก้วแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ หรือถ้าขับรถไปแล้วหรือจำได้ว่าเราเคยขับรถหรือเราใช้รถคันนี้แล้วมันมีอุบัติเหตุเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่เหตุการณ์อะไรหรือทะเบียนอะไรซื้อไปเลยคือมันเป็นโรคเลขเกี่ยวกับยานพาหนะแต่มันเป็นลักษณะแบบไม่ดีคือเลขอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถในกรณีที่คุณมีรถ แต่คุณไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยก็ซื้อเลขรถคันนั้นได้ที่คุณใช้อยู่ประจำ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดในกรณีถ้ามีรถแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุก็ซื้อตามนั้นแต่ถ้าซื้อไปแล้วเขาเรียกว่านะเคยมีอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างแก้วก็จำทะเบียนรถคันเก่าแก้วได้แก้วก็จะซื้อเลขทะเบียนรถคันเก่า แต่ถ้าในกรณี พี่ไม่มีรถพี่ไม่มีรถประจำทางเป็นของตัวเองก็ซื้อเลขรถที่เราใช้ประจำก็ได้ค่ะถึงไม่มีอุบัติเหตุก็ได้นะนี่สำหรับวันเสาร์เลขเกี่ยวกับรถหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับรถนะคะ มาดูกันที่วันศุกร์วันแก้วเลยได้ไพ่พระเทวฤาษีนะคะไพ่ครูบาอาจารย์คุ้มครองไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แก้วแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับบุพการีหรือคุณพ่อนั่นเองนะคะ พอเลขนี้พ่อจะให้โชคจะซื้ออายุคุณพ่อเบอร์มือถือคุณพ่อหรือว่าเดือนปีเกิดหรือเลขที่คุณพ่อชอบก็ได้หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณพ่อก็ได้เหมือนกันแต่ ถ้าในกรณีคุณพ่อเสียล่ะซื้อพศที่คุณพ่อเสียชีวิตก็ได้หรืออายุที่คุณพ่อเสียชีวิตก็ได้หรือบางคนเขาจะมีทริคอย่างหนึ่งเว้ยก็คือว่าเขาอ่ะจะเอาถ้าคุณพ่อเขายังอยู่ถึงปัจจุบันเนี้ยจะอายุเท่าไหร่เขาจะซื้อเลขนั้นแบบนี้ค่ะบางคนเขาจะแบบนี้ จัดไปนะคะคนวันศุกร์เหมือนแก้วเราจะรวยไปด้วยกัน <laughs> มาต่อกันที่วันพฤหัสบดีนะคะได้ไพ่ผ้าพายมณีกับนางผีเสื้อสมุทรรักทรมานอึดอัดอึมครึมเศร้าซึมค่อนข้างกังวลเยอะนะคะแก้วบอกเลยว่ายิ้มยิ้มเอาไว้นะ <laughs> แล้วก็ซื้อเลขของคนที่คุณรักที่สุดในตอนนี้ เขาจะรักเราหรือไม่รักเราเราไม่รู้แต่เราซื้อเลขที่เกี่ยวกับความรักนะคะคุณจะได้มีโชคมีลาภขึ้นมานะคะสมมุติว่าในกรณีพี่หนูไม่มีแฟนหนูจะซื้อเลขอะไรก็คุณรักใครที่สุดก็ซื้อคนนั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นน้องเป็นพี่เป็นอาได้หมดเป็นเพื่อนก็ได้แต่ถ้าคุณบอกว่า พี่หนูอะรักทุกคนเท่ากันเลย งั้นก็เอาอายุทุกคนที่คุณรักมาบวกรวมกันนี่หาทางออกให้เราเห็นไหมเก่งป่ะ <laughs> นะคะก็ลองดูซื้อเลขที่คุณรักที่สุดแต่ละกรณีที่แบบไม่มีแฟนเลิกกับแฟนไปดราม่าอยู่ก็ให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาที่สุดตอนนี้นะคนวันพฤหัสคุณจะเฮง มาต่อกันที่วันพุธนะคะได้เพศพระจันทร์ ความอ่อนหวานความอ่อนโยนความนุ่มนวลความ happy นะคะขอให้คนวันพุธวันนี้เป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวันจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแนะนำวันนี้คนวันพุธให้ซื้อเลขยานพาหนะเลขการเดินทางไม่จำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุนะเลขที่คุณรถคันที่คุณใช้ประจำนะคะหรือถ้าในกรณีที่ไม่มีรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยซื้อคันไหนก็ได้แต่ย้ำว่าคันที่ใช้ประจำแต่ถ้าไม่มีให้ซื้อเลขรถเมล์ เลขรถที่คุณใช้บ่อยๆอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์วินเบอร์นี้ฉันขึ้นบ่อยอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นเลขที่กลับร้ายส่งเสริมให้คุณดีขึ้นโดยเฉพาะเลขยานพาหนะของคนวันพุธนะ มาต่อกันที่วันอังคารได้ไพ่ไก่ทองปราบชาละวันคือการขัดแย้งการทะเลาะวิวาทหรือการเอาชนะสำหรับแก้ววันนี้แก้วให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับการงานนะคะการทำงานของคุณแก้วจะเจอเยอะพี่หนูเกิดวันอังคารหนูไม่ได้ทำงานหนูจะซื้อเลขอะไรก็เบอร์มือถือได้เพราะว่าคุณใช้มือถือในการเจรจาหาตังค์อยู่แล้วนี่ส่วนใหญ่คนวันอังคารจะเป็นแบบคนที่มี วาทศิลป์ที่ดีปากดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ในกรณีย้ำนะคนวันอังคารถ้าทำงานอยู่ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานอย่างเช่นเบอร์มือถือเลขที่ตั้งออฟฟิศของคุณที่ทำงานของคุณเลขที่เท่าไหร่เลขที่โรงงานเท่าไหร่หรือถ้าไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านนะคะหรืออยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูกแนะนำให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของคุณเองเพราะคุณใช้มือถือในการเจรจาดีลงานหาเงินเหมือนกันแหละอย่างเช่นโทรจิกสามีให้โอนเงินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาต่อกันที่ วันจันทร์ได้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปู่เวสสุวรรณเป็นปู่ที่ค่อนข้างดุแล้วค่อนข้างควบคุมยักษ์อสูรภูตผีปีศาจอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไพ่คนที่ได้ไพ่ใบนี้วันนี้จะทำอะไรก็ตามก็ราบรื่นปู่คุ้มครองแนะนำวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ การเงินนั่นก็คืออย่างเช่นรหัส ATM ที่คุณใช้ประจำใช้รหัสอะไรซื้อเลยหรือถ้าไม่มีเลย ATM ซื้อสมุดบัญชีเงินเขาเรียกเลขที่บัญชีของคุณก็ได้นะคะจะได้มีโชคมีลาภนะย้ำแล้วนะวันจันทร์เลข ATM หรือเลขสมุดบัญชีเงินฝากของคุณจะได้มีโชคมีลาภนะคะ ส่วนคนวันอาทิตย์ได้ไพ่หนุมานนะคะหมายถึงความมั่นใจความเก่งกาจความฉลาดรอบคอบและมีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงซื่อสัตย์จงรักภักดีแต่ข้อเสียคือเจ้าชู้นะคนวันอาทิตย์แนะนำอย่างนะคะคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองโดยเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชน ในวันนี้คนวันอาทิตย์ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนจะมีโชคมีลาภมากๆเลยแหละ ซื้อเลยนะ คนเกิดวันอาทิตย์ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนคุณจะได้เฮงคุณจะได้รวยคุณจะได้ปังยิ้มยิ้มขอให้ทุกคนเซ็งลีห่อค่ะ จบไปแล้วนะคะกับทั้ง7วันแต่เลขท้ายคลิปเหมือนทุกครั้งที่เป็นเลขรวมหรือเลขเด่นเลขไปอยู่ในกลุ่มเนาะถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่มเดี๋ยวแก้วแอดให้นะ แล้วก็เขาจะมีทีมงานเดี๋ยวแก้วก็ไม่ได้น้องแอดมินเขาคุยกับ marketing พอดีตอนนี้เริ่มแบบมีคนมาชวนทำคนมาดูแลเพราะว่าแก้วก็อัดคลิปเสร็จแล้วน้องเขาก็ตัดต่อให้แล้วเขาลงให้เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้อย่าลืมอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเกลียดแก้วนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ